วันนี้มาทำเมนูปลาทูมันต้มยำเราก็ใส่เกลือไปสักนิดสักหน่อยก่อนนะ พวกตะไคร้ หัวหอม ไอ้ทูไอ้ทูลงไป
ใส่ปลาทรีลงไปนะเมื่อกี้
ปลาทีปลาทีเกลือดอง
ระวังน้ำจะเดือดนี่ห้ามคนนะ
ห้ามคนเด็ดขาดรสดีนะคะอันนี้รสดีหน่อย ใส่น้ำปลา พริกลงไปเลย ใส่ใบมะกรูดใส่พริกสดใส่ใบกะเพราลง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 ไป
เพิ่มมะนาวนะ
หวานจริงปัน สุดยอดเลย